สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะได้เห็น gameplay ของตัวละคร Cartethyia กันมาแล้วรวมถึง gameplay ของตัวละครลูป้ากันด้วยนะ เพราะงั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับสกิลของตัวละคร Cartethyia กันนะครับผมว่าความสามารถสกิลของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ส่วนสกิลของตัวละครลูป้าเนี่ยเอาไว้คลิปหน้าละกันเพราะผมค่อนข้างถูกใจโมเดลของตัวละครลูป้าพอสมควรนะครับหลังจากได้รู้ว่าน้องเนี่ยมีหางน้องเป็นหมาป่า และก็เวลาน้องเนี่ยมีเกจ Forte Circuit นะครับผมแต่ละเกจเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนโมเดลของน้องไปด้วยนะครับเหมือนกับตัวละครฉางลี่เลยนะ แต่ไว้คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้เรามาดูความสามารถสกิลของตัวละคร Cartethyia กันก่อนดีกว่า ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง และถ้าใส่โค้ด โน สิบ เนี่ยก็จะได้ส่วนลดพิเศษจากร้านด้วย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdom top up dot com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ wisdom top up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย ถ้าจะให้ผมอธิบายความสามารถสกิลของตัวละคร Cartethyia กันแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยเราต้องมาเริ่มกันที่สกิล Forte Circuit ในร่างเด็กกันก่อนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ร่างเด็กดิ ต้องบอกว่าร่างตัวเล็กนะครับสำหรับร่างตัวเล็กหรือว่าร่างน้อนเนี่ยตัวละคร Cartethyia นะครับเขาจะมีเกจ Forte Circuit ที่จะไม่เหมือนกับตัวไหนในเกมเลยนะ ตรงที่เกจ Forte Circuit ของตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นดาบนะครับผมทั้งหมด สาม เล่มเหมือนกับโลโลโนอาโซโลเลย ซึ่งการที่เราจะเก็บดาบแต่ละเล่มได้เนี่ยมันก็จะมีวิธีในการเก็บที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการเก็บดาบเล่มแรกกันนะครับ ดาบเล่มแรกเนี่ยก็จะได้จากการโจมตีปกติครั้งที่สี่นะครับผมเราก็จะได้รับดาบมาหนึ่งเล่ม พร้อมกับการแปะ dot ลมนะครับผมใส่หัวมอนที่เราโจมตีฮิตที่สี่โดนด้วย ส่วนดาบเล่มที่สองเนี่ยก็จะได้มาจากการชาร์จโจมตีหรือว่าการโจมตีแบบ Heavy Attack ตัวละครศัตรูที่โดนเราโจมตีแบบ Heavy Attack ใส่เนี่ยก็จะโดนแปะ damage ลมสอง stack ด้วยนะ ส่วนดาบเล่มที่สามนะครับก็จะได้จากการใช้ Resonance Skill หรือว่า Skill E ก็จะได้ดาบเล่มที่สามมา และตัวละครศัตรูที่โดนเราใช้ Skill E ใส่เนี่ยก็จะโดนแปะ damage ลมสอง stack ด้วยเหมือนกัน ซึ่งการที่ตัวละคร Cartethyia เนี่ยสามารถแปะ damage dot ธาตุลมได้ด้วยตัวเองแบบนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวละครเซียโคน่าเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นหรือว่าไม่ได้มีความสำคัญมากกับทีม Cartethyia แล้วก็ได้ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาพูดคุยกันในท้ายคลิปแล้วกันนะครับทีนี้เรามาต่อกันดีกว่านะครับผมการเก็บดาบทั้งสามเล่มของตัวละคร Cartethyia ในร่างตัวเล็กเนี่ยมันมีไว้เพื่ออะไรล่ะครับพี่ มันก็จะมีไว้ในร่าง ulti นั่นเองนะ ตอนที่เราทำการกด ulti แล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างเจหรือว่าร่างตัวใหญ่เนี่ยตอนที่เราเปลี่ยนเป็นร่างตัวใหญ่แล้วนะครับร่างตัวใหญ่เขาจะทำการดูดดาบทั้งสามเล่มนะครับที่เราเก็บมาในร่างเด็กนะครับเพื่อมาทำการ buff การโจมตีในร่างตัวใหญ่หรือว่าร่างเจ ซึ่งก็จะมีการ buff ที่ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ เริ่มกันที่ดาบเล่มแรก ดาบเล่มแรกเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีครั้งที่ สี่ ของตัวละคร Cartethyia ในร่างตัวใหญ่เนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับผมโดนหยุดเวลาหรือไม่ก็ทำให้ศัตรูช้าลงนะ น่าจะอารมณ์ประมาณสกิล E ของตัวละครฟีบี้หรือไม่ก็สกิล E ของตัวละครคาร์ลอตตาส่วนความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่ดาบเล่มแรกจะให้เรานะครับนั่นก็คือการต้านทานการกระเด็นตอนที่เราทำการโจมตีกลางอากาศอยู่นะครับส่วนดาบเล่มที่สองเนี่ยมันจะทำให้ช่วงเวลาในการกระตุ้น Aero Erosion นะครับผมลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำให้ความเสียหายจาก Aero Erosion นะครับผมแรงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความสามารถของดาบเล่มที่ สาม ที่เอาไว้ใช้ในตอนร่างตัวใหญ่เนี่ยมันจะทำให้การโจมตีปกติครั้งที่ ห้า การโจมตีกลางอากาศครั้งที่ สอง แล้วก็การใช้สกิล E ตอนที่เราอยู่ในร่างตัวใหญ่นะครับจะใช้ stack Aero Erosion หนึ่ง stack นะครับผมมันจะลบออกไปหนึ่ง stack ในทันทีนะหลังจากที่เราทำการโจมตีที่ผมได้บอกไป แต่ว่ามันก็จะทำให้ damage ที่สร้างขึ้นตรงนั้นเนี่ยแรงเพิ่มขึ้นด้วย นี่ก็จะเป็นความสามารถของดาบทั้ง สาม เล่มที่โหมด ulti จะนำไปใช้ ทีนี้เรามาดูกันที่สกิล ulti กันต่อเลยนะสกิล ulti ของตัวละคร Cartethyia เนี่ยเราสามารถกดใช้งานได้เลยนะครับเมื่อเรากดใช้ไปแล้ว เราจะเสียเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเราก็จะเข้าสู่ร่างเจหรือว่าร่างโต เราจะสามารถอยู่ในร่างนี้ได้ตลอดเวลานะครับจนกว่าเราจะทำการกดสกิล ulti ซ้ำอีกรอบหนึ่งซึ่งการกดสกิล ulti ซ้ำของตัวละคร Cartethyia เนี่ยจะสามารถกดได้ สอง รูปแบบด้วยกัน แบบแรกจะสามารถกดได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไร ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเก็บเกจ Forte Circuit ให้เต็มก่อนแล้วเราคอยกดสกิล ulti ซ้ำนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการเก็บเกจ Forte Circuit ในร่างเจจนเต็มเนี่ยมันจะเป็นการทำการอัปเกรดสกิล ulti ให้เป็นการฟาดดาบใส่ศัตรูนะครับซึ่งก็จะสร้าง damage ได้มหาศาลและก็ยังมีความสามารถในการฮิวเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดอีกด้วย และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเวลาที่ศัตรูเนี่ยติด damage Aero Erosion นะครับผมหรือว่า damage DoT บนหัวตัวละครเนี่ยมันจะทำให้ damage DoT ตรงนั้นนะครับผมไปบวกให้ damage สกิล ulti เนี่ยแรงขึ้นไปอีกนะ ก็หนึ่ง stack ที่ศัตรูติดเนี่ยก็จะบวกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะสามารถบวกได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็พูดง่ายๆ ถ้าเราต้องการ ulti ให้แรงที่สุดเนี่ยศัตรูต้องติด damage DoT ธาตุลมนะครับผมที่ ห้า stack เราก็จะได้รับการบวก damage ไปฟรีๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้เลยก็หลังจากที่เราฟาดดาบสร้าง damage สุดอลังการไปแล้วเราก็จะกลับเข้าไปสู่ในโหมดร่างตัวเล็กเหมือนเดิมนะครับนี่ก็จะเป็น ulti ซ้ำทั้ง สอง รูปแบบของตัวละคร Cartethyia นะ ทีนี้มาดูกันว่าตอนเราอยู่ในร่างโตเนี่ยหรือว่าในร่างเจที่หลายๆ คนน่าจะชอบกันเราจะได้ buff อะไรบ้าง ก็หลังจากที่เรากด ulti เปลี่ยนเป็นร่างโตได้แล้วนะครับผม buff แรกที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็นการ buff Aero Damage Bonus นะครับหรือว่า buff โบนัส damage ธาตุลม หกสิบเปอร์เซ็นต์ buff อย่างที่สองนะครับทุกๆการโจมตีในร่าง ulti นะครับมันจะเติมเกจ Forte Circuit ในร่าง ulti ได้ไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดาการชาร์จโจมตีการใช้สกิล E อะไรพวกนี้ก็จะช่วยเติมเกจ Forte Circuit นะซึ่งเกจ Forte Circuit ในร่างโตจะเต็มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับส่วนความสามารถอย่างสุดท้ายในร่างโตเนี่ยก็คือเราจะสามารถเอามาเดินบนน้ำได้นั่นเองนะ ทีนี้มาต่อกันที่ Resonance Skill กันบ้างนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับผมทั้งร่างตัวเล็กแล้วก็ร่างเจ๊เนี่ย เราจะสามารถกดสกิล E ได้ สอง ครั้งนะครับ เพียงแต่ว่าในร่างตัวเล็กเนี่ย เวลาที่เรากดสกิล E ไปก็จะมีการแปะ damage dot ธาตุลมใส่ศัตรูสอง stack ด้วย ส่วนร่างโตเนี่ยก็จะเป็นการกดเพื่อสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้ง สอง ครั้งเลย ทีนี้มาดูกันที่สกิล Forte Circuit ของตัวละคร Cartethyia กันสกิล Forte Circuit ของตัวละครตัวนี้ก็เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ หลังจากที่เรา ulti เปลี่ยนเป็นร่างเจแล้วเนี่ย ทุกๆการโจมตีในร่างเจหรือว่าร่าง ulti นะครับ มันจะช่วยทำการเติมเกจ Forte Circuit ให้กับตัวละครตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตีปกติการใช้สกิล E การตีกลางอากาศการ dodge counter นะ มันก็จะช่วยเก็บเกจ Forte Circuit ในร่างโต ซึ่งมันจะสามารถเก็บได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย พอเก็บครบแล้วก็จะสามารถใช้ท่าฟาดดาบจาก ulti ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสกิล Forte Circuit ขั้นที่ สอง แล้วก็ขั้นที่ สาม นะครับ เริ่มกันที่ความสามารถแรกหลังจากที่เราเนี่ยทำการใช้ Echo Skill เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมจะได้รับโบนัสการรักษาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และโลเวอร์ธาตุลมเนี่ยก็จะได้รับ buff ต้านทานการกันกระเด็นนะครับ ส่วนความสามารถอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการบวก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง stack damage dot Aero Erosion ที่อยู่บนหัวมอนนะ ซึ่งจะสามารถบวกได้สูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็พูดง่ายๆถ้าเราไปตีมอนที่มันติด damage dot ธาตุลมทั้งหมดหก stack เนี่ยเราก็จะสามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย ต่อไปก็มาดูกันที่สกิล intro แล้วก็ outro กันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่สกิล intro กันก่อนเลยแล้วกันจะมี สอง รูปแบบนะ ถ้าเราใช้ร่างตัวเล็กในการใช้สกิล intro เข้ามาในสนามเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะเข้ามาในสนามพร้อมกับสร้าง damage dot ธาตุลมบนหัวศัตรูสอง stack แล้วก็จะได้รับดาบมา หนึ่ง อันในทันทีนะครับดาบตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นดาบอันเดียวกับการที่เรากดใช้สกิล E เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำการใช้สกิล intro ตอนที่เราอยู่ในร่างเจนะครับก็จะเป็นการสลับเข้ามาสร้าง damage แล้วก็เติมเกจ Forte Circuit ในร่างโตส่วนสกิล Outro นะครับก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายให้กับทั้งทีมเวลาที่เราไปโจมตีศัตรูที่ติด debuff อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทีนี้ต่อไปมาดูกันที่อาวุธประจำตัวของตัวละคร Cartethyia กันนะครับก็จะมาเป็นดาบเล็กที่เลเวล เก้าสิบ ให้ เอ ที เค มาที่ สี่ร้อยสิบสาม หน่วยแล้วก็ เอช พี เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนความสามารถของอาวุธประจำตัวที่ขัดหนึ่งนะครับเมื่อเราสวมใส่อาวุธชิ้นนี้เนี่ยเราก็จะเพิ่ม เอช พี ไปทันที สิบสองเปอร์เซ็นต์และหลังจาก สาม วิที่เราทำการใช้ Intro Skill หรือว่าการโจมตีปกติเนี่ยการโจมตีของเราจะไม่สนป้องกัน def ของเป้าหมาย แปดเปอร์เซ็นต์นะครับและหากเป้าหมายมี stack Aero Erosion มากกว่าหนึ่ง stack เนี่ยเราก็จะสามารถสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกด้วยแล้วก็มาสรุปตัวละคร Cartethyia กันดีกว่านะครับ ตัวละครตัวนี้จะมาในตำแหน่ง main ดี พี เอส นะครับผมแรงตาม damage dot ธาตุลมนะ แล้วก็จะเป็นสเกลตาม เอช พี ยิ่ง เอช พี เยอะตัวละครตัวนี้ก็จะยิ่งตีแรงนะ เพราะงั้นถ้าใครจะเล่นตัวละครตัวนี้ผมมองว่าอาวุธประจำตัวน่าจะบังคับให้เปิดเลยนะครับ เพราะไม่น่าจะมีดาบเล็กไหนในเกมที่บวก เอช พี ได้เยอะขนาดนี้แล้วทีนี้ก่อนจบคลิปไปแล้วก็มาพูดถึงการจัดทีมกันสักหน่อยละกันเผื่อว่าใครวางแผนจะทำทีมให้กับตัวละคร Cartethyia นะครับผมว่าเราควรที่จะใช้ตัวละคร sup ดี พี เอส ตัวไหนดีตัวละคร support healer ตัวไหนที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่ง healer กันก่อนละกัน healer ในเกมตอนนี้ถ้าพูดถึงตัวละครที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นชอคิปเปอร์รองลงมาก็จะเป็นเวอรีนานะครับจะเป็นตัวเลือกตัว heal ที่หลายๆคนเนี่ยจะเลือกใช้กันในกับทุกๆทีมเลยนะครับแต่ว่า ทีมของ Cartethyia เนี่ยจะแตกต่างออกไปนะครับ เราไม่สามารถใช้ตัวละครชอคิปเปอร์และก็เวลีน่าได้ ก็สามารถใช้ได้แหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ดีเท่าตัวละครอย่างโลเวอร์ธาตุลมนะ ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำเป็นโลเวอร์ธาตุลม เหตุผลแรกเนี่ยก็จะมาจากสกิล outro ของโลเวอร์ธาตุลม ที่เขาจะมีความสามารถในการแจก buff ให้ทีมเราสามารถแปะ damage DoT ธาตุลมได้เพิ่มขึ้นอีกสาม stack นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ buff outro ของโลเวอร์ธาตุลมเนี่ย damage DoT ธาตุลมจะสามารถแปะได้สูงสุดเพียงแค่สาม stack เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ buff จากสกิล outro เนี่ยเราก็จะสามารถแปะได้อีกสาม stack นะครับผมรวมเป็นหก stack พอดีนะ ตรงนี้มันก็เลยจะ combo กับสกิลของตัวละคร Cartethyia พอดี ที่ถ้าศัตรูติด damage DoT ธาตุลมเยอะเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะยิ่งสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะว่าโลเวอร์ธาตุลมเขาก็จะมาพร้อมกับดาบประจำตัวที่จะมีความสามารถในการเพิ่ม damage DoT ธาตุลมให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ ที่ขัดหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีเลยนะครับผมแล้วก็เป็นดาบฟรีด้วย ส่วนการขัดดาบนี้ผมคิดว่าเล่นในเรื่องไปก็น่าจะปลดมาให้เราสามารถขัดได้เรื่อยๆนะ มันก็เลยทำให้โลเวอร์ธาตุลมเป็นตัวเลือก heal ที่ดีที่สุดของทีม Cartethyia นะครับนี่ยังไม่รวมกับ Cartethyia ที่จะมีความสามารถในการ buff ให้โลเวอร์ธาตุลมเนี่ยกันกระเด็นได้ด้วยนะครับ ตัว heal ก็เป็นโลเวอร์นะครับ ทีนี้มาดูในตำแหน่งของ sup ดี พี เอส กันว่าเราควรที่จะเลือกใช้ตัวละครตัวไหนดี หรือว่ามีตัวละครตัวไหนที่เราจะสามารถนำมาใช้ sup ให้กับตัวละคร Cartethyia ได้บ้าง ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นน้องเซียโคน่านะครับ ถึงแม้ว่าตัวละคร Cartethyia เนี่ยจะสามารถแปะ damage DoT ธาตุลมเองได้แล้วนะครับ แต่ว่าเซียโคน่าก็ยังคงมีความสำคัญอยู่ในระดับหนึ่ง เรื่องแรกเลยก็จะเป็นความสามารถในการ buff จากสกิล Outro นะครับที่จะ buff damage Aero Erosion เนี่ยให้แรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลา สามสิบ วินาที แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขในการ buff หมดด้วยนะครับ buff จะอยู่ยาวๆ สามสิบ วินาทีเลย ต่อให้เราจะสลับตัวละครไปมาก็ตาม ส่วนความสามารถต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสกิล ulti ที่เราจะสามารถเลือกแปะ damage DoT ธาตุลมหรือว่า damage DoT ธาตุแสงได้ และก็จะสามารถแปะได้ยาวๆต่อให้เราออกนอกสนามไปแล้วก็ตามนะครับ มันจะช่วยเราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นเหมือนกับที่เราเล่นตัวละครซานิคู่กับฟีบี้ที่มันจะเล่นง่ายกว่าตัวละครซานิควบคู่กับตัวละครโลเวอร์ธาตุแสงนะ ตรงนี้ถ้าเราเปิดตัวละครเซียโคน่ามา เราก็จะได้ทั้ง buff damage ที่แรงขึ้นแล้วก็การเล่นที่ง่ายขึ้น และตัวละครเซียโคน่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มอาวุธประจำตัวมาด้วยเนี่ย มันจะทำให้ตัวละครตัวนี้มีความสามารถในการลดต้านทาน damage ธาตุลมของมอนที่โดนเราโจมตีได้ด้วยนะครับลดทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ที่อาวุธขัดหนึ่งนะ และถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีแผนในการเปิดตัวละครเซียโคน่าเราสามารถใช้ตัวละครตัวไหนได้ในตำแหน่งของ sup ดี พี เอส ล่ะครับพี่ ตัวเลือกที่สองเนี่ยผมก็มองว่าเป็นฟีบี้นะครับผมและก็น่าจะมีเพียงแค่ฟีบี้กับเซียโคน่าเท่านั้นที่สามารถใช้เล่นควบคู่กับตัวละคร Cartethyia ได้ในความคิดของผมตอนนี้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าหลังจากที่ตัวละครเข้ามาแล้วเนี่ยผู้เล่นจะสามารถจัดทีมแปลกๆได้อีกหรือเปล่านะครับเพราะเชื่อผมเถอะครับว่าเดี๋ยวตัวละครเข้ามามันก็น่าจะมีทีมแปลกๆหรือว่าทีมที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ดีนะ แต่จากตอนนี้ในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่า sup ดี พี เอส ที่เราจะสามารถเลือกใช้ได้ก็น่าจะเป็นเซียโคน่ากับฟีบี้ถามว่าฟีบี้มันแปะ damage DoT ธาตุแสงมันสามารถนำมาเล่นควบคู่กับตัวละคร Cartethyia ได้ยังไง เหตุผลง่ายๆเลยก็เพราะว่าเรามีโลเวอร์ธาตุลมในการเปลี่ยน damage DoT ธาตุแสงมาเป็น damage DoT ธาตุลมได้นั่นแหละครับเพราะเราก็เลยสามารถเลือกใช้ตัวละครฟีบี้ได้ ก็การใช้ฟีบี้ก็จะใช้เหตุผลประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือการเอามาแปะ damage dot ธาตุแสง แล้วก็ให้โลเวอร์เนี่ยเปลี่ยนเป็น damage dot ธาตุลม เพราะงั้นทีมของตัวละคร Cartethyia นะครับในตำแหน่งแรกเนี่ยเราก็ใช้เป็น Cartethyia นะครับส่วนในตำแหน่ง sub DPS มีตัวเลือกให้ สอง ตัวตอนนี้นะครับในอนาคตน่าจะมีเพิ่มอีกก็คือตัวละครอย่างเซียโคนาและก็ฟีบี้ส่วนตำแหน่ง heal เนี่ยค่อนข้างล็อกเป็นตัวละครโลเวอร์นะก็ถ้าใครต้องการที่จะทำทีมรอก็แนะนำว่าฟาร์มรอตัวละครประมาณนี้ได้เลยนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ